เร็ว ขึ้นขึ้นเร็ว ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
ขึ้นเลยเข้าใจขึ้นไปเลย ขึ้นไปแหละ หนึ่งสองอึ๊บ เอา อืม อึ๊บ
อีกนะ
ไม่ได้ละ เอา
ไปแล้วขึ้นไม่ได้แล้ว
เออบ่แข็งแรงล่ะ เออ เออปอบเลย ขึ้นมาเตยหาเลย อือว่ะ
เออขึ้นไม่ได้แล้ว
อือกันนี้ขึ้นมาได้ละ
ขึ้นไม่ได้แล้ว
ค่ายมือตัวกะ เอาอึ๊บ เอ็นขึ้นแล้วไอ้เฮ้ย อือลงมาแล้วลงมาแล้วยังไงลง เอาเอา เอา เอาแข็งแรงหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ป้อมมาฮื้อจ่อยนะ
กี้นั่นยังขึ้นได้กี้ยังขึ้นได้ลูก กี้ไง มันจะอีกอะ
เอา เอาขึ้นไปเลย ขึ้นไปแหละขึ้นไปแหละ อ๋อ ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ ตอนนี้มันนะ